거 아니야. 오늘 밤 미치려고 작정한 놈들이야.
วันมามาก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 ก็ซึมมากหน่อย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 ให้ตายเหอะรู้ป่ะรู้ป่ะรู้เหอะรู้เหอะรักซะจนตาลายจะวันมา
สวัสดีเพื่อนๆชาว You Fighting พวกเราไปมาก่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเพื่อนๆชาว You Fighting ไปมาก่อนเฮ้เฮ้เฮ้
ว่าไงครับผมตอนนี้เราทำอะไรกันนะ
ตอนนี้ครับเรากำลังทำกิจกรรมที่กำลังฮิตมากนี่ ประเทศไทยนะครับผม นั่นคือ Fiow House Bangkok
โอ้ yeah มันคืออะไรครับได้ข่าวว่าคุณเคยมาแล้วเนี่ย
ไม่อยากโมครับเป็นสวนน้ำที่ติดอันดับ2ของประเทศ
ครับ
แล้วก็ของเอเชียเลย
โอ้โหขนาดนั้นเลย
ใช่
แล้วโอ้โหมันน่ากลัวไหม
ไม่น่ากลัวเลยครับ ง่ายๆเลยครับผมเคยเล่นมาแล้ว
ครับ เคยเล่นมาแล้ว
เดี๋ยวมันพี่เลี้ยงให้วันนี้
โอเคได้เลยเยี่ยมไปเลยฮะ
ง่ายมากครับ
งั้นเดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนไหม
ไปเลย
งั้นไปเปลี่ยนชุดก่อนเลย let's go
ได้ครับ
เคลื่อนไหวแต่ที่ต้องเก็บเอาไว้เพราะเรา
เอาละครับผมแล้วตอนนี้เราก็ ทำการเปลี่ยนร่างเรียบร้อยพร้อมลุยพร้อมไหมฮะ
ไป พร้อมแล้วครับ
แต่ผมไม่พร้อมครับ
อ้าวใช่เหรอ
<laughs> เล่น
เราห่วงไม่ยาก
อ๋อ
ง่ายๆเลย
โอเคเลยนะ
ผิวเลยโดดยังได้เลยผมอะ
วันนี้มาเป็นพี่เลี้ยงเลยฮะคอยดูแล
ใช่ครับผมพี่เลี้ยงเลยครับ
โอเคเลยได้งั้นเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าลีลาของไปมาก่อน Flow House จะเป็นยังไงนะผมจะอับอายไหม <laughs> นะเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้ไป Let's go
ตาลายจะวันมามาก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 ยิ่งคิดถึงใหญ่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 เอาไว้ละรู้หน่อยรู้หน่อยรู้ฮะรู้ฮะใครกำลังวุ่นวายรู้ไหมว่าเพราะเธอ Bang bang เธอแวงแรงรู้สึกอึดอัดเหมือนกับโดนแทงเธอชายแอนไรมาพร้อมกับแสงแต่งตัวเก๋ไก๋เธอเป็นใส่ของแพง Easy come เธอไม่ easy go สไตล์ผมเก่าแต่ว่า oh but yo everything that I want to show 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 let's do it ในวันมามาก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 ก็ซึมมากหน่อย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 ให้ตายเหอะรู้ป่ะรู้ป่ะรู้เหอะรู้เหอะรักซะจนตาลายจะวันมามาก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 ยิ่งคิดถึงใหญ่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 เอาไว้ละรู้หน่อยรู้หน่อยรู้ฮะรู้ฮะใครกำลังวุ่นวายรู้ไหมว่าเพราะเธอ
Let's do it.
เอาละครับผมก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยนะสำหรับ
ครับ
<laughs> กิจกรรมยามว่างของไปใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ Flow House ครับผมก็ง่ายมากครับ ใครมาลองเล่นกันได้นะครับ
แล้วแต่ตอนนี้เนี่ยเราก็เจอที่ที่ใช่ของเราแล้ว
ใช่ครับ
นะครับสระเด็กนะครับผม <laughs> นะครับก็ เดี๋ยวไปแล้วครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับซิงเกิลของไปมาก่อนนะครับผมวันมามากนะครับผมรหัสดาวน์โหลดแล้วครับ
ดอกจัน339092ครับผม
นะครับผมก็ไปฟังกันได้นะครับเพลงดีเพลงดังนะฮะ
มันมาก
<laughs> ครับผมแล้วก็นะคอนเสิร์ตของเรายังไงครับ
ใช่ครับ ก็ 4 ตุลานี้นะครับ พบกับพวกเรา Space Floor นะครับผมก็มันแน่รับรอง
ครับผมพบกันได้นะใน Kamikaze Dynamic Concert นะครับและวันมาม่าก็จะไปโชว์ในนั้นด้วย
ใช่ครับ
นะครับผมแล้วเจอกันครับผมอาทิตย์หน้าแล้วนะครับผมเจอกันครับผมไปมาก่อนลาไปแล้วครับไปเล่นแล้ว
นะครับ ความในใจจะไหลเลยครับ หัวใจแบบบางนะครับ เลยซึมซับได้ตามสภาพ หัวใจกำลังอ่อนไหวมันมีบางสิ่งเคลื่อนไหวแต่ที่ต้องเก็บเอาไว้เพราะเราต่างกันเกินไป เธอนั้นเป็นที่หนึ่งสื่อไหนก็ให้ที่หนึ่งเธอนั้นเหมือนท้องฟ้ากว้างฉันแค่หางอึ่งถึงฉันนะแค่
오늘 밤 미치려고 작정한 놈들이.